มีน้ำยาแค่นี้เองหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าน้องหยุนเช่อ เจ้าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
เจ้าบ้านนอก ที่แท้เจ้าก็เก่งขนาดนั้นเลย
พอแล้ว ใช่ ข้าเอง
ระวัง
สิ่งที่ข้าเกลียดที่สุดก็คือตัวโกงที่ลอบโจมตีจากด้านหลังอย่างเจ้า แค่ยอมรับผลที่ตามมา ไอ้เวรเอ้ย กล้าดียังไง หมิงเฉิง หมิงเฉิง เจ้าเป็นอะไรไหม พลังลมปราณของหมิงเฉิงถูกทำลายจริงๆ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงหนวกหูนัก
ผู้ดูแลโถง หมิงเฉิง หมิงเฉิง ถูกทำให้พิการโดยหยุนเช่อ
แล้วเจ้ามัวรออะไร จี้หันเฟิง รีบฆ่าไอ้เวรนั่น ใครก็ได้ พาหมิงเฉิงไปรับการรักษาที
ผู้ดูแลโถงใหญ่ เรื่องนี้
หุบปาก กล้าดียังไงมาทำให้หลานของข้าพิการ เขาต้องตาย
ตายซะ ไอ้เวรเอ้ย ต้องการจะปลิดชีวิตข้า มาดูกันว่าเจ้ามีฝีมือที่จะทำมันไหม หงเอ๋อ เปิด สวรรค์กึกก้อง
เป็นเรื่องจริงงั้นหรอ แต่ศิษย์พี่จี้อยู่ในขั้นที่หกของขอบเขตลมปราณกำเนิดเทพเจ้า
ศิษย์พี่จี้ถูกไอ้หนูนี่ดันกลับมา
ไอ้หนู ความแข็งแกร่งของเจ้าไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่อาวุธของเจ้าค่อนข้างใช้ได้
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ